8 ปีแล้วที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเสด็จสวรรคตจากคนไทยทั้งประเทศ ตลอดที่พระองค์ทรงครองราชสมบัติ 70 ปี พระองค์ทรงงานหนักตลอดเรื่อยมาอย่างสม่ำเสมอ ผมจำได้ว่าตั้งแต่ผมเกิดมา ผมเห็นพระองค์ทรงงานหนักทุกวันผ่านช่องทางทีวี ซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่าพระองค์ทรงมีพระเนตรข้างเดียว ผมจึงได้ไปศึกษาประวัติของพระองค์ จึงรู้ว่าเหตุการณ์ที่ทำให้พระองค์สูญเสียพระเนตร เป็นเหตุการณ์เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม พศ 2491 ที่ถนนผ่านเมืองมอสมุ่งสู่นครเจนีวา ลองคิดดูสิครับว่าขนาดคนเรามีดวงตาสองข้าง จะทำเหมือนพระองค์ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ แต่สำหรับพระองค์แล้วไม่ใช่ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เปี่ยมด้วยพระอัจฉริยภาพและความสามารถ พระองค์ทรงอุทิศพระวรกายในการประกอบพระราชกรณียกิจตลอด 70 ปีที่ทรงครองราชสมบัติ ซึ่งพระราชกรณียกิจที่โดดเด่นของพระองค์ 9 โครงการคือ 1. โครงการแกล้งดิน 2. โครงการปลูกหญ้าแฝก 3. โครงการหน่วยแพทย์พระราชทาน 4. โครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน 5. ทุนมูลนิธิอานันทมหิดล 6. แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่ 7. โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา 8. โครงการสวนหลวง และ 9. กังหันน้ำชัยพัฒนา และยังมีมากมายที่พระองค์ทรงทำไว้เพื่อพระสกนิกรชาวไทย ถ้าให้ผมเล่าคงต้องใช้เวลาทั้งชีวิต